ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับร้าน LEDMASTER นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับเจ้าตัวไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น UFO นะครับ ห้า ทิศทางนะครับตัวนี้นะครับ ไฟออกรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ของร้านเรานะครับก็จะมีทั้งแสงขาวนะครับ แล้วก็จะมีทั้งแสงวอร์มนะครับ มีทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีที่เดียวนะครับ พร้อมส่งตัวแทน พร้อมส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ ตัวเจ้าไฟนี้นะครับก็จะออกแบบมานะครับ ให้สว่างมากขึ้นนะครับ สว่างเพิ่มขึ้นมากกว่าไฟ สาม ทิศทางนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้วยตัวบอดี้นะครับก็ทำจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นกันแดดกันฝนนะครับ ใช้งานภายนอกได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กำลังไฟนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ด้วยเม็ด แอล อี ดี นะครับ ทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ ช่องละ แปดสิบ เม็ด แอล อี ดี นะครับ ทำให้ความสว่าง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สว่างเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ระยะติดตั้งนะครับอยู่ที่ สามถึงห้า เมตรนะครับ ระยะที่แนะนำนะครับ เจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ทำให้ได้กำลังไฟที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ได้จนถึงสว่างเลยนะครับ มาดูกันที่ตัวเสานะครับที่เราจะใช้นะครับ ตรงช่องนี้นะครับ จะมีสองช่องนะครับ ลูกค้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องด้านในนะครับ เราจะใส่เสาขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ถ้าเป็นช่องด้านนอกนะครับ เราจะใช้เสาขนาด สาม นิ้วนะครับ ใช้ได้ทั้งสองขนาดนะครับ แล้วก็พอใส่เสาเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ใช้น็อตนะครับ น็อตที่ได้มานี้นะครับ สามตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปพอตึงมือนะครับ เพื่อให้เสาแน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีฐานมาด้วยนะครับ ฐานขนาด สาม เอ มาสองก้อนนะครับ และก็จะมีรีโมทมาด้วยนะครับ เจ้าตัวรีโมทนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มออโต้ตั้งเวลา สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง มีปุ่ม off ปุ่ม on นะครับ ปุ่มเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำ trick นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการให้สว่างทั้งคืนนะครับ เราก็สามารถปรับไปที่ปุ่มออโต้ได้เลยนะครับ ส่วน สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนี้ อันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าวันไหนที่มีฝนตกฟ้าครึ้มนะครับ เราสามารถที่จะช่วยให้เจ้าไฟตัวนี้นะครับ อยู่ได้ถึงสว่างนะครับ โดยการลดแสงลงช่วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ไฟอยู่ได้จนถึงเช้านะครับผม ถัดมาดูกันที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้นะครับ แผงก็จะให้มาเต็มพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็จะมีกระจกนิรภัยนะครับ สามารถที่จะป้องกันฝุ่นกันแดดกันฝนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ รับแสงได้เต็มที่เลยนะครับ ตัวนี้ ครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มีปุ่มเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ เราก็ทำการเปิดเอาไว้ก่อนนะครับ เปิด on เอาไว้ก่อนไฟก็จะติดเองเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะมาปรับที่ปุ่มรีโมทได้นะครับ ปรับที่ปุ่มรีโมท หรือถ้าเราตั้งเป็น auto นะครับ ไฟก็จะเปิดปิดอัตโนมัติตามแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้ารุ่นนี้นะครับก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีรีสอร์ทนะครับมีบ้านพักตากอากาศ หรือจะเป็น ติดตามเสานะครับ ทางเดินนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านอย่างนี้นะครับ ก็เหมาะสมอย่างมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงขาวหรือว่าแสง warm นะครับ ก็สวยงามกันคนละแบบนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือลูกค้าบางท่านนะครับ ก็ติดใจนะครับ ซื้อไปถวายวัดนะครับ เอาไปถวายสังฆทานถวายวัดนี้นะครับ หลวงพ่อก็ชอบนะครับตัวนี้นะครับ ครับที่เรารีวิวเมื่อสักครู่นะครับ เป็นการเปิดแสงสว่างให้ดูนะครับ ในตอนกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความสว่างตอนกลางคืนกันนะครับ ว่าจะสว่างมากแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับอันนี้นะครับก็จะเป็นแสงขาวนะครับ ติดที่ระยะความสูง สาม เมตรนะครับ ความสว่างสว่างมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟออก ห้า ทิศทางนะครับ ถัดมาก็ก็จะเป็นแสง warm นะครับ แสง warm ติดที่ระยะความสูง สาม เมตร เช่นกันนะครับ แสง warm ก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย